พ่อแม่ไม่มีบุญคุณต่อลูกหรอก การเลี้ยงดูลูกนั้นเป็นหน้าที่ของพ่อแม่ เพราะว่าทำให้เกิดมา เป็นคำพูดของเด็กหนุ่มคนรุ่นใหม่ ซึ่งกำลัง โด่งดังในโลกโซเชียลมีผู้เข้าไปชมมากกว่าล้านคน ทำไมอาตมาจึงนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นในการสนทนา ก็เพื่อเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งเพื่อจะชี้ว่า สิ่งที่หนุ่มน้อยหน้ามนคนนั้นคิดนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ในทางพุทธศาสนานั้นแบ่งคนออกเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือคนที่ทำการอุปการะก่อน แล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน เราเรียกคนประเภทนี้ว่าบุพการี ได้แก่พ่อแม่ ครูอาจารย์ พระมหากษัตริย์ และ พระพุทธเจ้า ประเภทที่สอง คือคนที่รู้คุณของผู้มีอุปการะคุณก่อน แล้วทำการตอบแทน เราเรียกคนประเภทนี้ว่ากตัญญูกตเวที ในสังคมนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันไป เราไม่สามารถจะแยกออกได้ว่าใครเป็นคนดีและคนไม่ดี แต่มีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาว่า คนดีนั้นจะต้องมีความกตัญญูกตเวทีเป็นที่ตั้ง ถ้าแม้แต่พ่อแม่ยังไม่ทดแทนบุญคุณ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาเป็นคนไม่ดี